กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรแห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความสุขสันต์ ในอาณาจักรแห่งนี้มีพระราชาและพระราชินีอาศัยอยู่ พวกเขามีความปรารถนาเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือการมีลูก พระราชาและพระราชินีเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีมาก พวกเขาจึงรู้ว่าสักวันหนึ่ง ความปรารถนาของพวกเขาจะต้องเป็นจริง และแล้ววันหนึ่ง ความปรารถนาของพวกเขาก็กลายเป็นจริง พวกเขามีลูกสาวคนหนึ่ง เนื่องจากว่าหนูน้อยมีความสดใสดังแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างของวัน พวกเขาจึงตั้งชื่อเธอว่า ออโรรา ซึ่งมีความหมายว่าแสงแห่งยามเช้า พระราชาและพระราชินีตัดสินใจจัดงานเต้นรำยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของออโรรา ทุกคนได้รับเชิญ แม้แต่เหล่านางฟ้าที่อาศัยอยู่ในป่าปริศนา แต่ทว่า พระราชาและพระราชินีก็ได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง พวกเขาลืมเชิญนางฟ้าองค์หนึ่ง ผู้คนทั่วอาณาจักรรวมทั้งพระราชาและราชินีแห่งอาณาจักรใกล้เคียงก็มาร่วมกันมอบของขวัญ และอวยพรให้หนูน้อยออโรรา และในที่สุดก็ถึงคราวของเหล่านางฟ้าสิบสององค์ นางฟ้ามอบของขวัญที่มีเอกลักษณ์มากให้กับออโรรา ด้วยไม้กายสิทธิ์ของพวกนาง นางประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูน้อยคิดประสงค์ในโลกนี้ สุดท้ายมีนางฟ้าเพียงสามองค์ที่อยู่มอบของขวัญ และพวกนางก็ให้ของขวัญสุดพิเศษแก่ออโรราเช่นกัน
ขอให้ความงามของโลกใบนี้อยู่คู่กับเจ้าตลอดไป เจ้าหญิงน้อย ของขวัญของข้าคือความสุขชั่วนิรันดร ขอให้เจ้าปราศจากความโศกเศร้าและมีแต่ความสุขอยู่เสมอ
เมื่อนางฟ้าองค์สุดท้ายกำลังจะมอบพรให้ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทันใดนั้น ห้องจัดงานเลี้ยงถูกปกคลุมไปด้วยควันสีเขียว และเมื่อควันจางหายไป นางฟ้าสีดำก็ปรากฏตัวขึ้น พระราชาถามว่านางฟ้าผู้นี้เป็นใครกัน ถึงได้มาทำลายพิธีการอันสวยงามเช่นนี้ นางฟ้าองค์อื่นๆจำนางได้ทันที นางคือนางฟ้าสีดำผู้ชั่วร้าย
อ๋อทุกคนได้รับเชิญหมดสินะ ทุกคนในอาณาจักรนี้ ทั้งเพื่อนแก ราชา ราชินีและพวกนางฟ้า แต่น่าเสียดายจังที่ข้าไม่ได้รับเชิญ
พระราชากล่าวขอโทษสำหรับการกระทำที่ไม่สุภาพของพวกเขา
เอาล่ะ ข้าจะไม่ไปจากเจ้าหญิงน้อยผู้น่ารักคนนี้ ถ้าข้าไม่ได้มอบพรสุดพิเศษของข้า เจ้าหญิงผู้งดงามองค์นี้จะเติบโตอย่างมีความสุข เต็มไปด้วยความรักและความชื่นชม แต่ ในวันเกิดครบรอบ สิบหก ปี ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นางจะทำเข็มทิ่มนิ้วตัวเอง และจะไม่กลับมาในโลกใบนี้อีกเลย
จับตัวเจ้าปีศาจนั่นไว้
พระราชาตะโกน แต่นางฟ้าสีดำก็หายตัวไป พร้อมกับเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของเธอ ตอนนี้ถึงคราวนางฟ้าองค์สุดท้ายที่จะให้พร นางไม่ทรงพลังเท่านางฟ้าสีดำ แต่นางก็ประทานพรที่พอจะทำให้คำสาปเบาลงได้บ้าง ข้าไม่สามารถขัดขวางคำสาปได้ แต่ข้าพอจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ ขอให้เจ้าไม่ต้องเสียชีวิตเมื่อคำสาปเกิดขึ้น แต่ขอให้เจ้าเข้าสู่ภวังค์นิทรา และจะตื่นขึ้นเมื่อได้รับจุมพิตจากรักแท้ นี่คือพรของข้า พระราชาพยายามป้องกันคำสาปอันชั่วร้ายไม่ให้เกิดขึ้น ด้วยการสั่งให้เก็บและเผาเข็มทุกประเภท จักรเย็บผ้าหรือสิ่งใดก็ตามที่คล้ายกับเข็มในลานกว้างของปราสาท ด้วยพรของเหล่านางฟ้า เจ้าหญิงเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่น่ารัก มีจิตใจดี และเป็นที่รักของทุกคน วันหนึ่ง พระราชาสั่งให้นางฟ้าทั้งสามดูแลและปกป้องออโรรา ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างยาก เพราะออโรราจะต้องไม่ติดต่อกับใครทั้งสิ้น ยกเว้นนางฟ้าทั้งสาม ออโรราโตขึ้นมาเป็นสาวน้อยที่งดงาม ด้วยการดูแลของเหล่านางฟ้า และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันเกิดครบรอบ สิบหก ปีของเจ้าหญิงออโรรา คำสาปของนางฟ้าสีดำจะเริ่มออกฤทธิ์เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน พระราชาและพระราชินีทำทุกอย่างที่จะป้องกันคำสาปไม่ให้เกิดขึ้นได้ แต่พวกเขาก็ยังกังวลว่าคำสาปจะเกิดขึ้นอยู่ดี พวกเขาขังเจ้าหญิงผู้งดงามไว้ในห้องเพื่อปกป้องเธอ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ออโรราไม่พอใจที่โดนขัง ทันใดนั้นมีประตูปรากฏขึ้นที่ผนัง ออโรราตื่นตาตื่นใจไปกับประตูที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างออกมาจากข้างหลังประตู ด้วยความสงสัยใคร่รู้ เธอเดินเข้าประตูไป ในห้องที่เธอเข้าไป มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเย็บผ้าโดยหันหลังให้ประตู ออโรราเดินแบบโดนมนต์สะกดเข้าไปใกล้จักรเย็บผ้า และในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน คำสาปของนางฟ้าสีดำก็ออกฤทธิ์ ออโรรายื่นมือเข้าไปใกล้เข็ม และทันใดนั้นเอง มันก็เกิดขึ้น ด้วยการสัมผัสเข็มเพียงแค่ครั้งเดียว เธอล้มลงและเข้าสู่การนิทราชั่วนิรันดร แล้วก็เป็นไปตามนั้น เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน คำสาปของนางฟ้าสีดำก็ออกฤทธิ์ในวันเกิดครบรอบ สิบหก ปีของออโรรา พวกเขาแต่งกายให้เธอด้วยชุดที่สวยที่สุด และนำร่างของเธอวางไว้บนเตียงดอกไม้ และวันที่ออโรราได้รับการขนานนามว่าเจ้าหญิงนิทราก็เริ่มขึ้น พระราชาและพระราชินีอยากจะหยุดความเจ็บปวดนี้ จึงตัดสินใจสั่งให้ทุกคนในปราสาทนอนหลับให้หมด จนกว่าเจ้าหญิงจะตื่นขึ้นมาได้ วันเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปี วันหนึ่ง เจ้าชายรูปงามเดินทางผ่านมา เขาเห็นปราสาทที่ถูกปกคลุมไปด้วยพืชมีหนามและเถาวัลย์ คนของเจ้าชายเล่าเรื่องเกี่ยวกับปราสาทและเจ้าหญิงนิทราให้เขาฟัง เรื่องนี้ทำให้เจ้าชายตื่นเต้นมาก และตัดสินใจเข้าไปในปราสาท พืชไม้ต่างๆนั้นปกคลุมกันอยู่หนาเกินไป และหนามของมันก็ทำให้ปีนแทบจะไม่ได้เลย เขาจึงชักดาบออกมาแล้วตัดพืชเหล่านั้นออกเพื่อเปิดทางเข้าไป ขณะที่เขากำลังนำทางเข้าไป ในที่สุดเขาก็มาถึงประตูและพบองครักษ์สองคนที่ประตู พวกเขากำลังหลับอยู่ เขาเปิดประตูเข้าไปและประหลาดใจกับภาพที่เห็นมาก มีคนอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดทุกที่ เขาเริ่มเดินไปรอบๆปราสาท พระราชาและพระราชินีหลับอยู่บนโซฟา แล้วเขาก็เห็นห้องที่มีประตูแง้มอยู่ครึ่งหนึ่ง เขาเดินเข้าไป นี่คือห้องที่เจ้าหญิงนิทราหลับอยู่บนเตียงดอกไม้อันงดงาม เจ้าชายเดินมาข้างๆเตียง มองเจ้าหญิงผู้เลอโฉม และก้มลงไปที่ข้างหูของเธอ
เธอคือเจ้าหญิงนิทราผู้เลื่องลือ เธอช่างงดงามเหลือเกิน
เจ้าชายกระซิบ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก เขาจุมพิตที่หน้าผากของเธอ ณ ตอนนั้นเอง เธอลืมตาขึ้น และเห็นเจ้าชายรูปงามมองเธออยู่ การตื่นขึ้นมาของเธอทำให้ทุกคนในปราสาทตื่นขึ้นมาด้วย จากการนอนหลับไปถึงหนึ่งร้อยปี พระราชาและพระราชินีตกใจมาก พวกเขาตื่นขึ้นและวิ่งเข้าไปที่ห้องออโรราเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อพวกเขาเห็นลูกสาวผู้งดงามของเขาตื่นขึ้น พวกเขาก็มีความสุขเป็นอย่างมาก เจ้าชายขอเจ้าหญิงนิทราแต่งงาน เจ้าหญิงยิ้มและตอบตกลง พระราชาอวยพรให้เจ้าชายผู้ช่วยชีวิตลูกสาวและอาณาจักรแห่งนี้ พวกเขามีงานแต่งงานที่สวยงามที่สุดและมีชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล